นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จังหวัดหนองคายทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ 2569 จังหวัดหนองคายโดยเทศบาลเมืองหนองคายจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ 2569 เพื่อให้ส่วนราชการประชาชนชาวหนองคาย พุทธศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทำบุญและท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตในการเริ่มต้นปีใหม่ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 1 มกราคม 2569 ที่ถนนมีชัย บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายหลังเดิม ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางฤดีวรรณศรีเครือเนตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย ได้นำส่วนราชการประชาชนชาวหนองคาย พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาทำบุญและท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย ร่วมทำบุญตักบาตร พระศรีวชิรโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดชัยพร และพระภิกษุสามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในการเริ่มต้นปีใหม่ 2569 มีส่วนราชการประชาชนชาวหนองคาย พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวนำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมาก ก่อนตักบาตรนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ยังได้กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญตักบาตรและชาวจังหวัดหนองคายอีกด้วย
บารมีขององค์หลวงพ่อ อีกทั้งบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรียบร้อยค่ะ ยิ้มตลอด ยิ้มเลยนะคะ เหมือนไม่รู้มาเลย
แสดงว่าพอเราอยู่ศาลา
อันนี้เอาเอง
ทีมงานเจ้าไปคนละคนนะผมบอก